กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านผมได้มานานแล้วนะครับท่าน เพราะว่าผมเก็บไว้ครับอยู่ที่นี่แหละครับเก็บไว้อยู่ที่ บ้านผมนี่แหละครับท่านที่ผมอยู่นี่แหละครับ สวยงามกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับแต่เสียอย่างเดียวคือผมยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่าน ไม่มีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยครับมันก็เลยยุ่งอีลุงตุงนังอยู่เลยไม่มีเวลาที่ทำการล้างครับท่าน ก็มาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทำการล้างเมื่อไหร่แล้ว ผมจะกลับมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูอีกรอบหนึ่งครับว่าความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนครับระหว่างล้างแล้วกับยังไม่ทำการล้างครับท่านความสวยงามมันจะแตกต่างกันขนาดไหนพี่ๆเพื่อนน้องท่านคอยดูกันแล้วกันนะครับ เรามาดูครับว่า เหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับ UNC เราหายากมากครับทุกวันนี้ไม่มีหรอกครับยกเว้นจะไปซื้อที่นักสะสมมืออาชีพเขามีแน่นอนครับท่าน อีกอย่าง บางคนนี่เขาก็ไปแลกเอาหมดแล้วครับท่านเขารู้ว่าเขาขายไปหมดแล้วครับ สำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ ลักษณะของเหรียญคือเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วไปดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเป็นยังไงบ้างครับนี่สวยงามไหมสวยงามเอาการนะครับนี่คมชัดเจ๋วมากครับท่านแต่เสียอย่างเดียวก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่าน ใช่ไหมครับผม นี่ครับรอยบุบรอยบี้มีอยู่ครับแต่น้อยๆมากครับอยู่ที่บรมรูปพระองค์ท่านนี้นิดเดียวเองครับท่านแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำครับ นี่ครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้ครับท่าน โอ้โหก็มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับท่านแต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรเห็นชัดเจนอยู่นะครับนี่ครับชัดเจนเลยนะครับ การสึกหรอก็มีอยู่แต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรนะครับก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบเนี่ย รอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่ไม่ถึงกับมากเหมือนกันอย่างว่านั่นแหละครับท่าน สำหรับเหรียญ ขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาทเนี่ยจะสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับท่านท่านไปสังเกตดูก็ได้ครับว่าใช่หรือไม่ครับหรือว่าเปรียบเทียบดูก็ได้นะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับนี่ครับ เรามาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ <coughs> นี่ครับด้านหลังครับชัดเจนนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรล3ตัวที่กันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานี่นะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านสำหรับอักษรเบรลนี่นะครับจะได้เอามือลูบๆคำดูว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2549ครับท่าน2549นะครับท่านโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผลิตเยอะแน่นอนครับสำหรับปี2549เนี่ย ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอย่างแน่นอนครับท่านสำหรับปี 2549 นี้นะครับส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2549 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับ โอ้โหเยอะมากเลยนะครับท่าน128,903,000 เหรียญนะครับท่าน128,903,000 เหรียญนะครับท่านในระดับ UNC นั้นก็อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน60 บาทนะครับ60 บาทนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ25 บาทถึง30 บาทเท่านั้นเองนะครับ